จริงๆจำนวนจริงเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากว่าเอ่อตอนม หนึ่งที่เราเรียนกันเนี่ยนะครับมันเราเรียนเรื่องของจำนวนเต็มนะครับเราเรียนเรื่องของจำนวนเต็มแล้วปรากฏว่ามันไม่สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้หมดทุกอย่างนะครับจำนวนเต็มที่เราเรียนมานะครับจำนวนเต็มที่เราเรียนมาเนี่ยมันมีอยู่สามเต็มนะครับก็คือจำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มศูนย์นะครับก็คือบวกหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆครับน้องครับนะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ก็คือลบหนึ่งลบสองลบสามแล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับส่วนจำนวนเต็มศูนย์นั้นมีจำนวนเดียวก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับเออเราก็ยังไม่ได้พูดถึงเลขหลายๆเรื่องเลยนะครับมันมีแค่จำนวนเต็มจำนวนเดียวถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนเรียนไปเนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่าแค่จำนวนเต็มเนี่ยมันไม่มีเพียงพอต่อการแก้ไขโจทย์ปัญหาหรอกมันก็จะมีในเรื่องของเอ่อเศษส่วนด้วยใช่ป่ะครับมันจะมีในเรื่องของเศษส่วนเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยมันเป็นพี่น้องกัน